ไปละ เรียบร้อย ทั้งๆ กับสกรูขึ้นละ ยัง
ยังว่าสิเอาซ้ำนั่นเลยบ่ มันสิเทลงมาเสียแล้ว
เอาไว้งั้นก็ไม่เห็นเป็นไร ก็แอมปิดเลย มันยึดอยู่แล้ว ปุเตี้ย มันยึดโครงอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก คือมันยึดความแข็งแรงเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะ ถึงมันจะไม่ประกบใกล้ชิดมันก็เป็นไรหรอก ไปสกรูถึงบ่
นี่ก็เสริมนี่แหละ เสริมอยู่
อ๋อ จะเสริมจังซั่นเอา
เสริมตัวนี้เพื่อที่จะยึดสกรูลงไปนะ แม่นบ่ ใช่บ่ ถูกต้องบ่นะ
สลาดนี่ ข้อสำคัญคือมันยึดใส่ข้างบนแล้ว ใส่ไม้คอสองละ เหล็กคอสอง น่ะ
เอาละว่าซั่น
ตัวนี้เด้ใส่แล้วบ่ ซึ่งดอกสว่านตัวนี้วะ เสริมแล้วบ่
เสริมกลางก็พอแล้ว
บ่ มีแต่สิเอาออกแหละอันนี้ว่าติ <coughs> มีแต่สิถอนออกบ่ เออ น่ะ พอแล้ว
กูให้มันหย่อนเฉยๆ อยากเสริมก็ได้ เสียบซุบๆไปมันก็แต้มแบบนี้นะ เสริมเข้าไปก็ได้ เอาไปส่งพอ เดี๋ยวจะบุอีกบ่แม่นบ่
บุอยู่
เออ
บุเป็นห้องแอร์เด้
บุแล้วก็แล้ว
จะเห็นอะไร โอเค บายบาย สมกับคำล่ำลือตัวช่างเตี้ยนี่ ยาวหั่นสั้นต่อ ไม่พอซื้อ
พอซื้อ
บาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะต่อ บาดนี้ จะเอาขึ้นตรงนี้ จะทำมันนี่มา ดูน่ะ บักใหญ่ ป้า อยู่บ่อยู่ก็ได้เสาใหญ่ ทางนั้นหาเอาไหมบ่ทางนั้น เสาลอยทางนั้นอาจจะเป็นเอาสองเส้นประกบกัน
นี่แหละ
คักแล้วนี่ ใหญ่ปานใด
ตัวนี้จะใส่เสากลาง
อันใดก็
ตัวนี้จะใส่เสากลาง
ใส่เสากลางบ่ตัวนี้ นี่บ่ทั้งหลังนี่บ่ทั้งหลังยายหมอนี่บ่
แม่
นี่แหละเขาเรียกเสากลาง
เสากลาง
เออ ความสูงพอไหมล่ะบัดนี้ต่อกันขึ้น
น่าจะพอ
อืม
น่าจะพอฮอดคือนี่แหละ
อืม
เสร็จแล้วหลังจากคือเดี๋ยวจะเอา หน้าสี่ต่อขึ้นไป
อืม
ลดระดับลงไป
อืม มันก็จะเป็นเหมือนเสากระบากแหละติ
เป็นเสาบาก
<laughs> เสาบากโดยไม่ต้องบาก
แต่นี่ขึ้นไปหาคือนี่
เต็ม
เต็มพอดี
อืม เออ อ้าวเลี้ยงไข่ปิ้งวันนี้สองไม้ ในฐานะประหยัดค่าใช้จ่าย
ประหยัดไปแล้ว500
เออ ไม่งั้นได้ซื้อแน่
ซื้อแน่500
โอ้ยพ่อเต่าน้อยแท้ๆอะไรก็ทำให้ทำให้ จากสิขายเป็นเศษเหล็กอยู่แล้ววะ
ขายเศษเหล็กได้เนี่ย
อืม
ขายเศษเหล็กได้สบายเลย
อืม ต่อมาอีก
รถเศษมานี่เขายิ้มใส่เลยเลย
ของแบบนี้ปฏิ
เขาชอบ
กิโลละ10 บาท10 บาท
แต่เรามาต่อสร้างมูลค่าอีก จาก10เป็น100
ตัวนั้นน่ะข้างครัวน่ะมันเสาเล็กอันนั้นเนาะ
เสาหน้าสาม
อืม หน้าสาม อยู่บ้านน้องพิมพ์ก็ว่ามันเห็นโคโลอยู่อันนึงก็หน้าสามนั่นแหละ บ่ใหญ่ ไม่ใหญ่
เสาไม้บอก
เสาเล็กนี่แหละแบบนี้นี่ซ้ำนี่แหละ
แต่ว่าหน้าสีเอามาหมดเลย
หืม
หน้าสีเราเอามาหมดแล้วเนาะ
อืม
ยาวตัดสั้นต่อ
<coughs> ดีซ้ำตัวนอนอยู่ตารางแหละ
เสาดำนี่ว่ามันเหลืออยู่สองท่อนโมเมนต์เนาะเหลือท่อนเดียว
ใส่ <coughs> ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละ เนาะเราจะเอาขึ้นใส่นี้ ตั้งใส่ยัวพางใส่นี้ เนี่ย จะเอาขึ้นตรงนี้ แล้วก็ต่อมานี้บัดนี้เฮ็ดลูกกรงโค้งมานี้ เนี่ย <coughs> เว้าเรื่องแม่เต้ยผ่าตัดสบายแล้วบัดนี้บ่ได้ใส่แพมพอกแพมเพิร์สซั่นดอก
สบายละ
สบายละ แต่กี้ยังว่ามันเด็กน้อยใส่แพมเพิร์สกองเอเล่
ผัวเอาไปเฮ็ดให้ตลอด ยังว่าบ่ดีอยู่ ยังว่าซั่วอยู่
<laughs>